สิ้นสุดการรอคอยของเหล่าแฟนๆก็อดซิลล่าและคอง เจ็บคอว่ะ ขอพูดปกติแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง minearea คุณอยู่กับผม ไมค์ครับ เมื่อไม่นานมานี้มีทีเซอร์ใหม่ Godzilla x Kong The New Empire เป็นภาพยนตร์แนวไซไฟโดย Legendary Pictures ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ ห้า ในจักรวาล MonsterVerse ภาคใหม่เป็นภาคต่อของ Godzilla vs Kong ในภาคนี้นะครับ คองและ Godzilla จะต้องผนึกกำลังกันเพื่อต่อต้านภัยคุกคามครั้งใหม่ จากลิงแดงปริศนา Warner Brother จะฉาย Godzilla Kong The New Empire ในอเมริกาวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่กำหนดฉายที่ว่ายังไม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งลิงยักษ์ที่ปรากฏตัวออกมาในทีเซอร์ แฟนๆ ทั้งไทยและต่างประเทศออกมาวิเคราะห์กันพลึบเลยครับ ทำให้ในวันนี้แอดไมล์จะรวบรวมบทวิเคราะห์ต่างๆ แบบคร่าวๆนะ เกี่ยวกับลิงยักษ์สีแดง แล้วก็ข้อมูลลิงยักษ์ทุกตัวที่หาได้ใน Family ของคอง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชม วันนี้ minearea มีโปรโมชั่นคุ้มๆมานำเสนอ เบื่อไหมเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด โฆษณาคั่น มาเปิดประสบการณ์ใหม่ดูหนังแบบ โฟร์ เค Ultra เอช ดี สมัครรายเดือนเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ดูซีรีส์ทั้งไทยและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสารคดีหรือว่าอนิเมะ ก็มีให้คุณได้เลือกสรรมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม สมัครง่ายๆเพียงแค่ใช้ ไลน์ ไอ ดี มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้เมื่อคุณต้องการ โดยไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้น ทางช่องมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง minearea ก็ลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา เอ็น เอฟ Theater ซื้อนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงยักษ์ในทีเซอร์ทางแฟนหนังต่างชาติเขาตั้งชื่อให้เล่นๆว่า Red Kong หรือ Crimson Kong ซึ่งทางผู้สร้างยังไม่ได้บอกข้อมูลเกี่ยวกับมันว่ามันเป็นใครมาจากไหน แล้วก็มีหลายทฤษฎีเลยครับ ทฤษฎีแรกซูเปอร์สปีชีส์ใหม่ที่เพิ่งตื่นขึ้น ลิงแดงอาจจะเป็นสปีชีส์ใหม่ที่เคยอยู่ในภาวะจำศีลหรือการหลับไหลมาเป็นเวลาหลายล้านปี ยกตัวอย่างนะครับคล้ายๆคูทูลู แต่ด้วยการต่อสู้ที่หนักหน่วงจากภาคที่แล้ว จึงทำให้เรดคองตื่นขึ้น แล้วด้วยความที่เรดคองเพิ่งตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน พี่แกไม่รู้สี่รู้แปดอะไรว่าใครเป็นใคร ไม่ก็สัญชาตญาณที่ต้องมีราชาลิงเพียงตัวเดียว หรืออาจจะเป็นราชาไททันที่ต้องมีเพียงตัวเดียวครับ นั่นทำให้เรดคองเป็นมหันตภัยต่อทั้งโลก แล้วก็ราชาอย่างก็อดซิลล่าและคอง เรดคองดูเหมือนว่าจะมีความสูงแขนยาวและผอมเพรียวกว่าคอง คล้ายกับลิงอูรังอูตังหรือว่าชิมแปนซีครับ มากกว่าจะเป็นกอริลลา ทฤษฎีที่สอง Red Kong เป็นไททันที่มีความสัมพันธ์กับคองมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งมิตร ครอบครัว หรือศัตรูในยุคสงคราม ไอยุคสงครามที่ว่าเนี่ยตั้งแต่ครั้งโบราณกาลแล้วนะครับ โดยทฤษฎีที่สองยังแบ่งย่อยไปอีกครับ อย่างเช่น ในอดีต Red Kong เคยสู้กับคองแล้วก็ขับไล่คองไปจากดินแดน Hollow Earth จนคองอ่ะต้องหนีมาอยู่ที่เกาะหัวกะโหลก อีกแบบหนึ่งคือ Red Kong กับคองในอดีตนะครับ เคยร่วมมือกันขับไล่ก็อดซิลล่าแต่หลังจากศึกครั้งนั้น อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่ต้องทำให้ Red Kong อาจจะบาดเจ็บปางตายแล้วก็เข้าสู่สถานะจำศีลด้วยเหตุนั้นเองทำให้คองต้องระหกระเหินออกมาจาก Hollow Earth แล้วก็มาโผล่ที่เกาะหัวกะโหลกครับ ทฤษฎีที่สาม Red Kong เกิดจากไททันที่ถูกดัดแปลงทางชีวจักรกล หรือไม่ก็โคลน ดี เอ็น เอ ของคอง ซึ่งองค์กรที่ทำอาจจะเป็น Apex Industry ไม่ก็เจ้าอื่นครับ เหตุผลที่สร้างไอ้เจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นเพราะทั้งก็อดและคองเองอ่ะก็เป็นภัยอันตรายต่อมนุษยชาติ พวกเขาอ่ะจึงสร้างบางอย่างเพื่อกำราบเหล่าไททัน แล้วเหตุผลที่ทำให้เรดคองอ่ะออกอาละวาดอาจจะเป็นสัญชาตญาณสัตว์ป่าใน ดี เอ็น เอ ของคอง ดันมีพลังมากกว่าสมองจักรกล แต่ทฤษฎีนี้มีความเป็นไปได้น้อยกว่าทฤษฎีอื่นๆครับ เพราะเนื้อเรื่องจะดูไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งนะครับเรดคองมีรูปร่างคล้ายลิงพันธุ์อื่น แทนที่จะเป็นกอริลลาเหมือนคอง ทฤษฎีที่สี่ หนึ่งในสายพันธุ์ของคองกลายพันธุ์ครับ เป็นไปได้ว่าอสูรในสายพันธุ์เดียวกับคองอ่ะยังมีชีวิตอยู่และพวกมันก็ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานจนกลายพันธุ์ครับ ซึ่งการกลายพันธุ์ที่ว่าอาจจะได้รับผลกระทบจากพลังลึกลับบางอย่าง ในที่สุดนะครับ พวกมันก็หลับไหลหรือว่าหลบซ่อนตัว ในทีเซอร์ เรดคองมีดวงตาที่เปี่ยมด้วยพลังคล้ายกับก็อดซิลล่า ประเด็นว่ามันอาจจะได้รับพลังบางอย่างมันเลยดู make sense ขึ้นครับ แล้วถ้าดูจากคิงคองในจักรวาลอื่นจะมีลิงยักษ์อีกหลายๆตัวครับ ไม่ได้มีแค่คองนะ หัวข้อต่อไปจะเป็นการรวบรวมข้อมูลแบบคร่าวๆ ของลิงยักษ์ในแต่ละจักรวาลคิงคอง ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าจะมีลิงตัวไหนเข้าข่ายที่จะเป็นเรดคองในจักรวาล MonsterVerse ตัวแรกเลยกิโกะลิงเผือกลูกชายของคิงคองพระเอกของเราครับ ปรากฏตัวในภาพยนตร์ Son of Kong ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม น้องมีความเป็นมิตร มีความเฉลียวฉลาดคล้ายกับพ่อ กิโกะมีความพยายามที่จะสื่อสารกับมนุษย์ พยายามออกท่าออกทางแสดงอารมณ์ต่างๆ แล้วมันก็มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะล้มศัตรูที่ตัวใหญ่กว่าตัวเอง แต่ร่างกายของเขานะครับ อาจจะไม่ถึกเท่ากับพ่อ กิโกะอาศัยอยู่ในเกาะกะโหลกหลังจากที่คิงคองถูกนำตัวไปอเมริกา เลดี้คองเป็นลิงยักษ์เพศเมียปรากฏตัวในภาพยนตร์ King Kong Live ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบหก เลดี้คองมีลักษณะคล้ายกับคิงคองครับ แต่มีความแตกต่างกันเล็กน้อย เพื่อให้สอดคล้องกับเพศนะ ขนรอบหัวของเธอจะเป็นสีแดงและมีหน้าอกที่เด่นชัดกว่า เลดี้คองถูกค้นพบในเกาะบอร์เนียว แล้วก็ถูกนำตัวไปยังสหรัฐอเมริกา เพื่อทำการถ่ายเลือดให้กับคิงคองที่มีอาการโคม่า ซึ่งการถ่ายเลือดสำเร็จครับ ทำให้คองฟื้นขึ้นมาด้วยหัวใจเทียม เลดี้คองและคิงคองถูกกักขังไว้ด้วยกัน จนในที่สุดเลดี้คองก็ตั้งครรภ์กับคองครับ ต่อมาทั้งคู่ก็ถูกปล่อยให้เป็นอิสระ แล้วก็หนีเข้าป่าเพื่อไปใช้ชีวิต แต่ความสุขก็อยู่ได้ไม่นานครับ กองทัพสหรัฐส่งกำลังทหารตามลิงทั้งคู่ไป จนสามารถจับตัวเลดี้คองได้ ขณะที่เลดี้คองกำลังคลอด คิงคองจึงตามมาที่ฐานทัพเพื่อช่วยเลดี้คอง คองของเราได้เข้าต่อสู้กับกองกำลังทหารจนสามารถเอาชนะได้ แต่คองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนกระทั่งคองทนพิษบาดแผลไม่ไหว แล้วก็ตายในที่สุดครับ หลังจากการตายของคอง เลดี้คอง และเบบี้คอง ก็ถูกพาตัวกลับไปยังเกาะบอร์เนียว เพื่อใช้ชีวิตอย่างสงบสุข คอง Mother หรือแม่ของคิงคอง เปิดตัวครั้งแรกในนวนิยายเรื่องคอง King of Skull Island ในปี สองพันสิบห้า ต่อมาก็ได้รับการดัดแปลงเรื่องราวให้เป็น background ของตัวละครคองครับแม่คองกับเพื่อนมักจะถูกฆ่าตายในเรื่องราวนั้น ถูกฆ่าด้วยน้ำมือของนักล่าที่ดุร้าย แล้วเมื่อคองเติบโตจนวันหนึ่งเขาก็สามารถล้างแค้นให้กับแม่ ตัวละครของแม่คองล่าสุดนะครับ พบเป็นโครงกระดูกในภาพยนตร์เรื่อง Kong Skull Island ปี สองพันสิบเจ็ด คอง Father หรือพ่อของคิงคอง เปิดตัวครั้งแรกในนวนิยายเรื่อง Kong King of Skull Island ในปี สองพันสิบห้า เรื่องราวก็คล้ายๆกับของแม่ของคองนั่นแหละครับ แล้วในปี สองพันสิบเจ็ด ก็พบโครงกระดูกของเขาเช่นกัน พ่อของคองอ่ะมีลักษณะทางกายภาพที่เหมือนมนุษย์มากๆ แต่มีขาที่สั้นกว่า แล้วก็มีกล้ามเนื้อที่มากกว่าคอง ร่างกายของเขาอ่ะเต็มไปด้วยบาดแผลจากสนามรบที่ต่อสู้มาอย่างโชกโชน วาลาปรากฏตัวใน comic Kong of Skull Island เล่มที่หนึ่ง วาลาเป็นวานรขนาดมหึมา มีความคล้ายกับคองทุกประการ และก็ยังเป็นเพื่อนของคองด้วยครับ แต่มีความแตกต่างตรงที่เขามักจะถูกวาดด้วยขนสีชมพูอ่อน และก็ดวงตาสีฟ้า โกสเป็นลิงยักษ์ที่มีนิสัยดุร้าย เนื่องจากเขาถูกเลี้ยงมาให้กลัวมนุษย์ ปรากฏตัวใน comic Kong of Skull Island เล่มที่เจ็ด โกสคือลิงขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างเหมือนกอริลลาแต่เขาจะมีความต่างตรงที่มีรอยแผลจำนวนมากปกคลุมร่างกาย แล้วก็มีแผลเป็นที่ตาข้างขวา One Arm คอง สมาชิกไร้ชื่อในสายพันธุ์คอง อาศัยอยู่บนเกาะกะโหลกก่อนศตวรรษที่ ยี่สิบ ปรากฏตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด comic ชุด Kong of Skull Island เขาผูกมิตรกับนักรบไวกิ้งชาวไอร์แลนด์ แล้วก็ช่วยเหลือเธอในการพยายามยึดครองเกาะครับแล้วเมื่อกองทหารของนักรบหญิงคนนั้นทิ้งเธอไว้ คองก็อยู่กับเธอจนกระทั่งเธอตายครับ Ancient Kong นานมาแล้วในตอนที่ก็อดซิลล่ายังเด็กแล้วก็อ่อนแอ Ancient Kong ถูกสมาชิกในสายพันธุ์ของคองอ่ะขับไล่ออกจากกลุ่ม ในเวลาต่อมาไททันเทียแมทก็บุกเข้าไปในถ้ำแล้วก็สังหาร Ancient Kong ที่แก่ชรา เมื่อก็อดซิลล่าโตเต็มวัยก็กลับมาทวงรังของเขาคืนครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยก็อดซิลล่าได้ขับไล่ไททันเทียแมทและได้พบกะโหลกของ Ancient Kong ที่นั่นด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีลิงยักษ์สายพันธุ์คองตัวอื่นๆมีแต่ชื่อแต่ไม่มีข้อมูลนะครับแอดไมล์เลยไม่ได้พูดถึง อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดไมล์ด้วยนะครับ แล้วทุกการกดไลค์หรือว่าทิ้งคอมเมนต์น่ะมันช่วยดันช่องแอดไมล์ขึ้นหน้าฟีด YouTube นะครับ ยังไงแค่คุณกดไลค์ทิ้งคอมเมนต์ก็เป็นการช่วยแอดไมล์มากๆแล้วครับเอาล่ะ ขอบคุณครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ ช่วงแอดไมล์ขายของ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่อง MineArea ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ คุณจะได้สติกเกอร์เท่ๆเวลาคอมเมนต์ ส่วนใครไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ เพียงกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์ก็สนับสนุนช่องเราได้ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดและทีมงานเป็นพิเศษ ตอนนี้ MineArea มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เหมือนการ donate ครับ เพียงแค่เลื่อนไปใต้คลิป คุณจะเห็นคำว่า Thanks เมื่อกดจะขึ้นหน้าจอให้คุณคอมเมนต์และเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสนับสนุนเราครับ ตอนนี้แอดไมมีอีก สอง ช่องนะ คือช่อง My อาถรรพ์ช่องที่จะเล่าเรื่องราวสยองขวัญ กับช่อง My Story ที่จะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจหรือเรื่องปั่นๆมารวมเอาไว้ ไปกดติดตามกันได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ ช่วงแอดไมขายของก็จบแล้วครับ